เอาละครับคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ DeathDTman TV นะครับผมแล้วนี้ก็มาอยู่ในเกม League of Legends Wild Rift อีกแล้วนะครับผมแล้วก็อันนั้นนะถึงผมจะบอกว่าผมไปแล้วก็เถอะนะแต่ว่า <laughs> ผมเพิ่งซื้อ skin ตรุษจีนมาที่จริงผมจะมาลอง skin เกรฟของผมโอ้แต่ว่า <laughs> ผมจะเล่นแบบเต็มที่นะคุณผู้ชม เต็มที่แบบจริงจังมากเลยนะที่ผมอ่ะเราไม่เน้นคุณภาพแล้ว <laughs> เราเน้นความปัญญาอ่อน <laughs> ความปัญญาอ่อนไม่เท่าไหร่ไร้คุณภาพไว้ก่อนเนาะ <laughs> เราเน้นไล่คนดูแล้วไม่เน้นดึงดูดคนดู <laughs> ดูดิโชตา7 ดาวคุณผู้ชม ผมไม่ต้องทำอะไรผมก็โชตาได้เนี่ยสุดยอดใช่ไหมเล่า <laughs> pro player ก็เล่นกัน อึ๊บ นี่ไง ผมว่าผมแก๊งกันแล้วอ่ะ เฮ้ยผมว่าผมได้ว่ะ คุณผู้ชมคิดว่าผมได้แล้วจะอ้อมไปนะ ภารกิจนี้เราจะเป็นสายสืบ2310นี่สวยคุ้มเยี่ยมไปเลยเพื่อนผมเกือบไม่รอดก็เถอะนะ
Ash before.
ว่าผมเล่นได้นะ ตายไหม สวยเอาเลยเพื่อน ได้ไหม เฮ้ยได้สวย เตะเฮ้ยได้คิว2สุดยอดเอ้ย3ขอร้องเทสเอ้ยอย่างนั้นแหละเอ้า <laughs> ทำไมนั่นไงผมว่านะ <laughs> คิดไปแล้วทีโม่หายคุณผู้ชม
Brings me one step closer to perfection.
เอ้า นี่ตบกระบาล สุดยอด โกรธผมนะ
Alone.
มาละผมมาละ ฮึบปลาโอ้โน โอ้โหผมคิดว่ามันจะปาได้ไกล ต่อยผมชนะครับผมกดมั่ว <laughs> นี่สวย เตะเป็นไงกระทืบ2ผมนี่มัน pro player ตายไหมครับตายไหมครับหลบ5เป็นไงนิ่งเลยนิ่งเลยไปแล้วเฮ้ยร้อนร้อนมากคุณผู้ชมผมไม่ได้ skill นี่ผม <laughs> เซตได้คนเดียวเลย ผมก็สามารถมั่นใจในฝีมือ นี่ไงได้ไหม ต่อยสวนเอ้า <laughs> สวนไม่อร่อยเลยไปแล้วเพื่อนไปแล้ว ผมมาแล้ว นี่ไงเตะ2ฮะรวบ <laughs> ตายเลย เฮ้ยเอ้ยช่วยช่วยช่วย นี่สวนโอ้โหเซตเอาหน่อยเพื่อน ได้โปรดอย่าแพ้ support นะเพื่อน <laughs> ความบันไลเลยนะ ความอับอายของ mid lane ผมก็เป็นมาแล้ว <laughs> ลิ้นพันกันแล้ว นี่เรียบร้อยคุณผู้ชมลาก่อน <laughs> ลูกทีมมังกรทอง <laughs> โคตรแรงเลยวะ นี่ตบไหมเล่า เฮ้ยไซออนผมไปละลาก่อนเพื่อน <laughs> เฮ้ยตบกับไซออนเหรอ <laughs> ที่เดียวเหรอ คลาสสิกกับท้าไซออนจังหวะนี้คลาสสิกไม่ยอมกระโดดกลับมาไม่กลับอ่ะกลับมาเถอะนะเพื่อนไซออนรอนายอยู่ ขอร้องเฮ้ยโอ้เกือบได้ปูอ่ะกบนี่มา พี่ฟอร์จูนแพ้เหรอ <laughs> สวย นี่เรียบร้อยหนึ่งศพ อะไรอะไรอะไร คุณผู้ชมครับมันเอามังกรครับไม่คุณผู้ชมเพื่อน นี่ไง มันล้าผมไม่ได้หรอกเอ้าโอ้โหถูกลากไปกิน เสือนอนกินเกือบลาดเกือบโดนลาดครับผู้ชม ต่อยป้อมต่อยโคตรแรงเลย เกิดมาเพื่อพังป้อมจริงๆนะเราอ่ะ สวยงาม ผมได้ของที่ผมต้องการแล้วเซตนี้คุณผู้ชมก็เอาไปใช้ได้นะ เซตเหนียวสุดผอเต็งหม่อสองห่อใส่ไข่ เพื่อนผมโดนเล่นมาผมจะไปล้างแค้นให้เพื่อนผมอ่ะ จ้า <laughs> ตะโกนเพื่ออะไรก็ไม่รู้เร็วๆทุกคนคลาสสิกมาแล้ว คลาสสิกมาแล้ว มันเอาบูเนลเรียบร้อยหมดตี้รักจ๋า ได้ไหม นี่ โอ้ยโดนโยนผิดตัวขอโทษ นี่เรียบร้อยฮะมาตามคำขอตีอะไรตีอะไรเพื่อนตีอะไร ตีอะไร คุณทำอะไรครับผมเกือบตายเลย คุ้มฝีมือผมเนี่ยแหละเราเล่นแบบกระทืบ ตบตีตบตีไม่ตบไม่ตีไม่ดีขึ้นเลย <laughs> เป็นยังไงเล่าเกมนี้ผมเล่นดีมากคุณผู้ชม ปกติผมไม่เล่นแบบนี้นะ เราได้ทุกอย่างเลย <laughs> เตะเรียบร้อยหนึ่งศพ <laughs> บ๊ายบาย นี่เรียบโอ้ยเตะชุดเดียวตายเลยคุณผู้ชม <laughs> เตะแรงยังเลย ลูกเตะมังกรของผมโคตรแรงเลย <laughs> เตะทีกับบ้านเกิดเลย น้อยไซออนไซออนไป เรียบร้อยฮะผมรัดเอ้าหูกระจุย
โอเค
จบเกมเลยครับไซออนขอบคุณครับผมได้ไปนอนนะคุณผู้ชม เขาจบไหมจบเหอะไซออน <laughs> ขอร้องอ่ะ จบเกมต่อยต่อยโอ้ยไม่จบ เป็นไปได้ไงวะ โอเคครับผมก็จบแล้วสำหรับเกม League of Legends Wild Rift นะครับผมนี่ก็เป็นการเล่นที่ค่อนข้างจะพิลึกกึกกือของทีมผมนะครับผมแต่ว่ามันก็เป็นอะไรที่สนุกมากนะครับผมหวังว่าคุณผู้ชมจะสนุกนะบ๊ายบาย